เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อชนรถยนต์กระบะและรถเก๋งก่อนที่จะพุ่งชนศาลาริมทางเป็นเหตุให้ผู้ได้รับบาดเจ็บ สอง รายค่ะ อุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองมหาสารคามได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกพ่วงชนกับรถยนต์กระบะและรถเก๋งบนถนนสายมหาสารคามโกสุมพิสัยหน้าปากทางเข้าบ้านหนองเขื่อนช้างตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองมหาสารคามมีผู้ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งแล้วจึงรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะสี่ประตูสีขาวหมายเลขทะเบียนงองูคอควายสามห้าสองสองชลบุรีจอดอยู่หน้าปากทางเข้าบ้านหนองเขื่อนช้างสภาพท้ายรถและด้านหน้ารถพังเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายวัยกลางคนหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลมหาสารคามใกล้กันพบรถยนต์เก๋งหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่าสามแปดเก้าสองมหาสารคามจอดอยู่สภาพประตูด้านหน้าข้างฝั่งคนขับถูกชนเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งรายได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนและเจ็บช้ำตามร่างกายจากการถูกกระแทกอย่างแรงเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลมหาสารคามและห่างกันเล็กน้อยพบรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อหมายเลขทะเบียน แปดสอง สองเก้าสามห้า มหาสารคามสภาพด้านหน้ารถได้รับความเสียหายยางล้อด้านหน้าซ้ายมือคนขับแตกและที่เกิดเหตุมีเสาไฟบริเวณริมถนนทางเข้าหักและศาลาที่พักริมทางถูกชนพังเสียหายด้วยโดยชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุได้เล่าว่ารถยนต์กระบะได้จอดซื้อกาแฟอยู่หน้าปากทางเข้าบ้านหนองเขื่อนช้างจากนั้นได้มีรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อขับมาจากตัวเมืองมหาสารคามมุ่งหน้าไปทางอำเภอโกสุมพิสัยพุ่งชนท้ายรถกระบะและรถกระบะถูกลากไปชนเสาไฟฟ้าริมถนนและรถยนต์เก๋งที่กำลังขับออกมาจากบ้านหนองเขื่อนช้างจากนั้นรถบรรทุกพ่วง ยี่สิบสอง ล้อก็วิ่งไปชนศาลาที่พักริมทางพังเสียหายยับเยินโชคดีไม่มีผู้พักอาศัยอยู่ที่ศาลาดังกล่าวค่ะอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคามจะได้ทำการสอบสวนคู่กรณีทั้งสามคันอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ